โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Chimeraland อีกเช่นเคยนะครับ ก็จากคลิปล่าบอส EP 1 นะครับ มีคนถามผมเข้ามานะครับว่า อาวุธม่วงหาจากไหนนะครับ ก็ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาบอกนะครับ ซึ่งอาวุธม่วงหลักๆจากเซิร์ฟ 101 นะครับ มีวิธีหาอยู่ 2 แบบโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็คือ 1 เลยที่คนนิยมกันก็คือ การล่าบอสนะครับ หาของ ส่วนแบบที่2นะครับก็คือการหลอมอาวุธนะครับ ซึ่งวิธีนี้คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยรู้กันนะครับ ซึ่งผมก็เลยจะมาบอกถึงความสำคัญของมันนะครับ โอเค ซึ่งการหลอมอาวุธนะครับ ผมจะ ทำไว้ท้ายคลิปนะครับ เพราะว่าการหลอมอาวุธมันก็ต้องมีอาวุธนะครับ ซึ่ง อาวุธผมจะหาจากการ ลงเสาโทเทมนะครับนั่นแหละ ส่วนการหาของทำของม่วงผมจะ ทำตอนท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็จะมาลงโทเทมหาอาวุธไปหลอมกันก่อน โอเค ผมก็กดโทเทมไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นโทเทมสัตว์นะครับ อันนี้ผมก็โซโล่นะครับ เพราะว่า ตอนนี้เป็นเวลาจะ อีก2นาทีจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ซึ่ง คนในกิลด์ตอนนี้ก็หลับกันหมดละ ปกติหลังจากกันกิลด์นะครับ ผมก็จะมา ลงโทเทมกับคนในกิลด์นะครับ ก็ลงกันที่16คนเลยนะครับ มันก็จะ ไวนะครับ โอเค อันนี้ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ของฟ้า drop นะครับ อีกตัวหนึ่ง อ๋อ อยู่บนเขา โอเค ผมว่าอยู่หายไปไหน อันนี้กระโดด2ขั้นผม up skill มานะครับ โอเค มันลงไปแล้ว ก็อันนี้จะเป็น เสาโทเทมขั้น basic นะครับ มันก็เลยจะง่ายหน่อย อันนี้ก็บอสแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ให้สัตว์เลี้ยงช่วยตีด้วยนะครับ เพราะว่า มอนมันไม่ค่อยโหดนะครับนั่นแหละสัตว์เลี้ยงโอกาสตายก็น้อยนะครับ ผมก็เลยเอามาสู้ได้ โอ้ผมไปไหนอะไร อ๋ออยู่ข้างบนนะครับ โอเค เมื่อบอสตายก็จะ drop กล่องนะครับ กล่องตอนนี้ผมเลเวล 44 นะครับ ผมเปิดเสาโทเทมนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะได้ของฟ้ามาใช้นะครับ โอกาสก็จะอยู่ที่ ส่วนใหญ่ก็ 90% นะครับ มีโอกาสน้อยมากที่จะได้ของเขียวนะครับ โอเค ซึ่งของมันก็จะได้ตามเลเวลนะครับ ยิ่งเราเลเวลสูงก็ จะได้ของ ขั้นสูงมาใช้นะครับ แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าของม่วงเราจะได้ตอนเลเวลเท่าไหร่นะครับ แต่ ตอนนี้ ผมเลเวล 43 นะครับ ก็ได้แต่ของขั้นฟ้านะครับ โอเค ของขั้นฟ้ารู้สึกว่ามันจะเริ่มได้สัก ตอนประมาณเวล 36 37 นะครับ ก็จะมีของฟ้าเริ่มได้ของฟ้ามาแล้ว โอเค อันนี้ผมก็ โซโล่นะครับ ในการเปิดโทเทมก็ จะใช้ค่า energy นะครับเนี่ย ค่า energy ตรงนี้นะครับ ช่องที่ 3 นะครับ ในการเปิด ซึ่งมันก็จะมีกำจัด เอ้ย มีจำกัดนะครับ โอเค ลิ้นรวนนะครับเมื่อกี้ เหมือนของจะ drop ด้วยนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อน เผื่อ ของระดับอะไร อันนี้ของเขียวนะครับ เขียวเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมตีสัก2เสาให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เผื่อใครที่จะมาลง ก็มันมีโอกาสได้แป่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้ของเป็นชิ้นอย่างเดียว มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับได้แปลนมานะครับ ของตอนนี้ผมก็มี ประมาณนี้นะครับ ที่จริงมันต้องใช้เยอะอยู่นะครับในการหลอม แต่ผมจะ ตัดไปตอนที่หลอมเลยแล้วกัน แต่ผมจะลงต่อนะครับ ลงจนมันได้ของเยอะนะครับ แล้วค่อยไปหลอมทีเดียว โอเค แล้วผมลืมอธิบายเรื่องของเลยนะครับ ก็คือ วิธีการหาเสาโทเทมนะครับ ก็ให้มาที่ แผนที่นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน นี่นะครับ ก็จะมีรูปดาบไขว้อะไรพวกนี้นะครับ ดาบไขว้ก็จะเป็นเสาโทเทมอาวุธนะครับ ส่วน เนี่ยโทเทมสัตว์นะครับ ก็จะเป็น drop พวก ชุดเกราะนะครับ โทเทมสัตว์จะเป็น drop ชุดเกราะ ส่วน โทเทมดาบไขว้จะเป็น drop พวกอาวุธนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย เปิดมา ผมเปิดก่อน เปิดมาก็จะได้เป็น ชุดนะครับ ประมาณนี้ โอเคก็แยกกันให้ออกนะครับ โทเทมสัตว์จะได้ ชุด ส่วนโทเทม ดาบไขว้จะได้อาวุธนะครับ อีกตัวอยู่ข้างบนวะ ลงมาละ โอเคนะครับ หมดแล้วนะครับเสา โอเค เมื่อเราลงมานะครับ สมมติเราเจอเสาใช่ไหมครับ ที่เราจะลง แต่พอเรามาเราไม่เห็นนะครับ ก็ให้กด สแกนหานะครับ โอเค แต่ตรงนี้น่าจะไม่มีละ เดี๋ยวผมขอไปหาจุดอื่นนะครับ ผมจำได้ว่าแถวนั้นน่าจะมีอยู่จุดหนึ่ง เป็นโทเทม drop อาวุธนะครับ นี่นะครับ อยู่ข้างหน้า ดาบไขว้นะครับ จะเป็นการ drop อาวุธ มันจะเป็นโทเทม drop อาวุธนะครับ ดาบไขว้ มีดาบปักอยู่ใกล้ๆด้วย เดี๋ยวผมเปลี่ยนสัตว์ก่อนนะครับ โอเค ดาบกระดูกนะครับ ไม่รู้ได้ขั้นอะไร ได้สีเขียวนะครับ อันนี้ก็เป็นโทเทมขั้น basic นะครับ ก็จะง่ายหน่อย ถ้าเกิดโทเทมแบบขั้น advance มันจะมีให้ใส่หินด้วยนะครับ ผมเรียกผู้ช่วยมาก่อน มันจะมีให้ใส่หินนะครับ แล้วก็เมื่อเราใส่หินมันก็จะมีโอกาส drop ของสีม่วงนะครับ แต่โอกาสมาค่อนข้างยากนะครับ ข้างหลังอีกเยอะเลย ไม่ถึงว่ะเมื่อกี้พลาด ไม่เป็นไร มันมีตัวเนียนอยู่ข้างบน ผมซ่อมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาค้อนทุบเลยแล้วกัน สิ่งปูสร้างพวกนี้นะครับ มันมีโอกาสได้กุญแจทองนะครับ ก็สามารถไล่ทุบได้ นี่นะครับ ได้กุญแจทองมาเลย ถือว่าดวงดีนะครับ โอเคผมไปตีก่อน อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ ผมขี่พูดขึ้นไปแล้วกัน โอเค จะเอะมาละ มันตีชิวอยู่ข้างบนเลยเนี่ย ตัวเนี้ย โอเคครับ ต่อมาก็บอสเลย โหโห แรงอยู่นะ ลืมดูเลือดนะครับ เกือบตาย โอเคนะครับ เปิดเลย นี่ครับ ได้คุยนะครับ ขั้นฟ้ามา โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้งนั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่หลอมอาวุธเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่จะหลอมอาวุธกันแล้วครับ นะครับ โอเค ผมก็ drop ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ drop มา 4-5 ชิ้นนะครับ ทีนี้นะครับ เครื่องหลอมของเรานะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ เอาอาวุธนะครับ มาหลอม ใหม่นะครับ ซึ่ง มันก็จะได้อาวุธขั้นเดิมนะครับ แต่จะมีโอกาสนะครับที่จะ ได้ข้ามขั้นอาวุธนะครับ โอเค ซึ่งโดยปกติเนี่ย เราจะอยู่ที่ขั้นเบสิกนะครับ ก็คือการหลอมอาวุธขาว เป็นอาวุธเขียวนะครับ เมื่อเราหลอมบ่อยๆนะครับ เราก็จะได้ ค่าเนี่ยดี เนี่ยค่าการหลอมของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เลเวลนะครับ ก็คือเราก็เอามา up skill ต่างๆนะครับ เนี่ย พอเวลาเรา up skill พวกเนี้ย มันก็จะปลดล็อกนะครับ เนี่ยก็จะมีการ หลอมเขียวเป็น ฟ้านะครับ แล้วก็หลอมฟ้าเป็นม่วงนะครับ แล้วก็จะมีระดับดีๆกว่านี้ก็มีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะหลอมฟ้าเป็นม่วงนะครับ แต่การหลอมเนี่ยโอกาสได้ม่วงมันก็น้อยนะครับ แต่มันมีการันตี10รอบนะครับ ก็คือเมื่อเราหลอมครบ10รอบนะครับ มันจะการันตีได้ของม่วง1ชิ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ หลอมไปประมาณ8รอบแล้วนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ผมก็ไปลงกับกิวนะครับ ได้ของมาเยอะ ก็เลยไปหลอมกันมานะครับ โอเคงั้นผมลงของเลยแล้วกัน นี่ครับของที่ได้มา โอเค ต่อเลยนะครับ ของเขียวผมก็มีเยอะนี่หว่าผมหลอมเขียว เป็นน้ำเงินก่อน ผมหาของขาวมาใส่ก่อนนี่ได้ละครบ 1,000 นะครับ มันก็จะมีแต้มคะแนนบอกนะครับของแต่ละระดับ ก็ทำคะแนนให้ครบนะครับ มันก็จะหลอมได้โอเคอันนี้ผมก็ได้สีฟ้ามาเลยนะครับ สีเขียวยังเหลืออยู่เดี๋ยวหลอมให้หมดเลยก็ได้ โอเค นี่ โอเคประมาณนี้นะครับ ขาด metal นะครับ metal ผมไม่มีเลยว่ะงั้น refresh ก็ได้นะครับ โอเค ได้สีเขียวมานะครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่งมันจะมีค่าคะแนนเนี่ย0/1000อันนี้จะเป็นคะแนนรวมทั้งหมดนะครับ ส่วนทุกคนจะเห็นครับว่า Earth 0/200อันนี้ก็จะมีอาวุธแต่ละแบบมันจะประเภทแตกต่างกันครับ อย่างเช่นอันเนี้ย metal wood water fire นะครับ แล้วก็ earth ก็จะเป็นแต่ละธาตุไปนะครับ มันก็ต้องทำธาตุให้ครบไปด้วยนะครับ ถึงจะรีได้ โอเคงั้นผมก็มาลงของนี้เลยแล้วกัน โอเค นี่นะครับ พอครบ10ครั้งนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ อันนี้ก็คือการันตีสีม่วงนะครับ โอเคสีม่วงพวกนี้นะครับ ผมก็ได้มาจากการหล่ออาวุธนี่แหละครับ ดูก่อนนะครับ มีเซตที่ผมต้องใส่ด้วยดิประเด็น ไม่เป็นไร ค่อยหาใหม่ก็ได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้อะไรสีม่วง ตอนนี้ level up แล้ว โอเคได้เป็นเหมือนน่าจะปืนนะครับ มันเป็น gun อะ rumble gun นะครับ โอเค เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับปืนยิงระเบิดเลยนี่หว่า โอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมกัน หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย